ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับความอัดอั้นตันใจเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวเนี่ยค่ะ เป็นคนที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วค่ะ ทั้งแพ้อาหาร แพ้ฝุ่น แล้วก็แพ้อากาศค่ะ โดยเฉพาะแพ้อากาศเนี่ยก็คือเป็นหนักมากค่ะ อากาศหนาวนิดหน่อยหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงหน่อยก็คือจะไม่สบายค่ะ จะมีอาการไอจามแล้วก็คัดจมูกตลอดเวลาเลยค่ะ ก็คือลำบากมากรู้สึกทรมานมากเลยค่ะเมื่อก่อนนะคะ จนคุณแม่ค่ะแนะนำเจลตัวนี้ให้ก็คือซื้อเจลตัวนี้มาให้ทานนะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับภูมิแพ้โดยเฉพาะเลย ก็คือทานตัวนี้ค่ะ ทุกวันค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อนทานอาหารเช้านะคะ
พกพาง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะ แกะก็ง่ายนะคะ ทานง่ายอร่อยมากเลยค่ะ
หลังจากที่ได้ทานเจลตัวนี้ไปก็รู้สึกว่าอาการภูมิแพ้ค่ะมันก็ดีขึ้น จากที่เคยแบบว่าคัดจมูกหรือว่าจามติดต่อกันก็คือเริ่มไม่มีอาการจามไม่มีอาการคัดจมูกหรือว่าเป็นมากเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ยังรู้สึกอีกด้วยว่าเหมือนร่างกายอะค่ะรู้สึกเอ่อไม่ได้เหนื่อยล้าหรือว่าอ่อนล้าเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือทำนู่นทำนี่นิดหน่อยก็จะรู้สึกแบบเหนื่อยง่ายอ่อนล้ารู้สึกง่วงรู้สึกซึมแต่พอทานเจลตัวนี้ติดต่อกันนะคะก็รู้สึกว่าเอออาการพวกนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยขนาดนั้นแถมภูมิแพ้ที่เป็นเมื่อก่อนหนักๆก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.